เรา set set กติกากันเลย เซตกติกากันเลย
ไว้ไปคุย อี
ไม่เอาไม่เอา
เออ
พีหน้าเออ
ไม่เอา
มึงจริงจังอย่างแล้วเนี่ย
เนี่ย
ไม่งั้นพวกมึงสองคนเนี่ย <laughs> บอกเลย
พี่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 
ฮะ ไม่นับไรเฮียไม่นับไรเฮีย
ไม่เคารพแล้วเหรอ
ไม่เอาไรเฮีย ชนะคือชนะผมมองหน้าพี่เมื่อกี้เหมือนรู้สึกเป็นแฟนแมนยูไปแล้วนะผมเกือบเตะพี่นะ
ไง หน้ากูหน้ากูมันเหมือนเยาะเย้ยอย่างเงี้ยเหรอ
มันนั่งแล้วฟังแล้วเหมือน
แต่
อ่าอ่าอ่า
อมยิ้มอ่ะบอกเลยว่าโบกมือลาแชมป์ลีกเลยนะ
ก็คือเลิกเชียร์เลยลิเวอร์พูล
อืมอืมอืม
ไม่ใช่
อ๋อ
แบบว่าหมดหมดโอกาสลุ้นแชมป์
หมด เฮ้ยมัน
เออเออเออ
คิดว่า
เร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
คือถ้าว่าถ้าถ้าวัดเป็นบัญญัติไตรยางศ์อ่ะการแพ้เกินสามนัดสี่นัดเนี่ยมันมันลุ้นแชมป์ยากแล้ว
อย่างที่พี่แจ็คบอกกันแหละอืม อืม ผมว่าการเจอเบรนท์ฟอร์ดนี่แม่งเอาง่ายๆถ้าผมถ้าผมมองตอนนี้เลยนะขอเสมอ
เอายังนับก่อนหนึ่งสอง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 สาม
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ไม่ไม่หนึ่งหนึ่ง
มึงนับประเภทไหนมันหยุดอยู่แค่หนึ่งสองหนึ่งสองอ่ะ
ก็หนึ่งสองแล้วก็ถ่ายเลยอย่างนี้ไง
มันก็ต้องห้าสี่สามสองงี้ไง
ไม่ไม่ผมนับไปข้างหน้าหนึ่งสองคาบ้านคาบ้าน
คาบ้าน
เนี่ยมึงคิดว่า อี พี นี้จะมีคนดูไหม <laughs> ออนเพจลิเวอร์พูลด้วยปล่อยให้แฟนแมนยูมานั่งย่ำยีมึงคิดว่าจะมีคนเปิดดูไหม
เมื่อกี้เปิดไปดูคอมเมนต์ อี พี ล่าสุดใน YouTube ก็จริงนะตั้งแต่มีรายการนี้ลิเวอร์พูลแพ้รวดเลย <laughs> จากที่ชนะมารัวๆอะไรเงี้ยตอนแรกตอนแรกเราคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวทำไปถ้าถ้าไม่มีลูกค้าเราก็จะอีกสักปีนึงเอ่อไปสิ้นปีเราจะ
เกือบเดือนแล้วนะ
อ่าอ่า
เลิกตอนนั้นตอนนี้คือจะเลิกเลยเหรอ
อืม
ไม่ต้องรอสิ้นเดือนนี้ก็ได้เดี๋ยวสามารถไปได้เลย
อันนี้เพราะ
สามารถลุกออกตอนนี้แล้วก็แยกย้ายกันได้เลย
เพราะว่าลูกค้าเหรอ
เพราะมึง <laughs> โอ้โหตั้งแต่มึงเข้ามาในทีมกูไม่ชนะเลยแล้วโอ้โหไม่มีทรงด้วยไม่ชนะไม่ว่าไม่มีทรงด้วยไง
คือมันมันแพ้ไอ้มันเสียทรงแบบว่า
อันนี้เริ่มเลยเหรออันนี้เริ่มเลยเหรอ
ฮะ
ไม่แบบเปิดเลิก
เอาเปิดเลยเอามึงเปิดรายการก่อนป่ะ
กูกูว่าซึมเศร้าแล้ว
ไม่อันนี้
อี พี นี้
อ่ะ พบกับเด็กเล้าครับเย้ วู้ ก็
ตบมือทำเหี้ยอะไรตบมือทำเหี้ยอะไร
ผ่านพ้น
อ้าวเฮ้ยมึงแฟนทีมอะไรเนี่ย
ผ่าน โอ้ก็จบแดงเดือดมาหมาดๆเลยนะครับสนุกสนานดีนะ
ใครสนุกกับมึง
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 ใครสนุกกับมึงวะ
เอา ก็สนุกเกมสนุกไงเกมทั้งสองทีมโอ้แลกกันเอ้ยลิเวอร์พูลก็ยิงเยอะแต่แบบแค่ไม่เข้าเองแค่ไม่เข้าเอง
คือแต่ละประโยคของมึงเนี่ยนะมันมันเหมือนไม่มีอะไรหรอกแต่ว่าแววตาของมึงมันมีความเหยียดอยู่
อ๋อเหรอมีมีเหรอ
มันมีความเหยียดอยู่เออ
มันเหยียดตรงไหนวะมันเหยียดตรงไหนวะ อ่ะเรามาหลังเกมกันเลยคุยพร้อมกันได้
อืม <laughs> เป็นที่อะไร เหมือนเหมือนสำสำลักยิ้มเมื่อกี้
<laughs> No, no, no.
คือ
หลังเกม
มึงเป็นอะไรมึงนั่งยิ้มตลอดเวลาหนักอะนะ
เออเป็นอะไรไม่รู้เหมือนกั
<laughs>
แต่
เออ
แต่อันนี้เราคุยกันพร้อมกันได้เพราะว่าก่อนหน้านั้นมันแบบต่างคนต่างเจอหลายทีมอะไรอย่างนี้
<laughs> พี่ดูสีหน้ามันเนี่ย
คือเอาตรงนะเหมือนมึงแบบไม่ได้อยากพูดอะไรหรอกเหมือนมึงแค่แบบอยากมานั่งจ้องหน้ากูแล้วมึงก็ยิ้มให้กูเฉยๆอ่ะ
อ่ะงั้นงั้นหลังเกมผมไม่พูดก็ได้อ่ะผมนั่งฟัง
โอ้โหถ้าเอา
อ่ะงั้นมึงนั่งฟังพวกกูดีกว่า
อ่ะรออ่ะนั่งฟังอ่ะ
ผมเริ่มก่อนแล้วกัน
เหมือนศาลาคนเศร้าถ้างั้นอ่ะ
เฮียพี่เราสามเทปแล้วนะ
เริ่มมาก็รันทดเลย
ไอ้สัสยังไม่พูดเลย
อ๋ออ๋อเหรอ
มันไม่ใช่เรื่องตลกนะนี่เรื่องเรื่องจริงจังนะ
อ๋อเศร้าเหรอเศร้าโอ้ย
เออ
เออ
จริงจัง
ผมว่าลูกแรกที่มันเสียมันเพราะว่าแม่งสมาธิหลุดตั้งแต่ต้นเกมด้วยแล้วก็ปัญหาตอนเนี้ยคือพี่คิดดู
ก็ส่วนหนึ่ง
สามารถเตะมันได้นะเอาจริงๆ
ตั้งใจฟังอยู่เออเราก็มีมารยาทเราก็ฟัง
ผมผมอาจจะแบบ
เออ
นั่งฟัง
มันอาจจะไม่ค่อยถึงเท่าไหร่พี่สามารถยื่นมาได้อะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า ได้ใช่ไหมอ่าโอเคโอเคอืม
คือมันมีให้สัมภาษณ์ของอ่าเดลิกหรือลุคชอผมไม่แน่ใจน่าเป็นเดลิกมั้งที่ที่บอกว่าคือตอนนี้ปัญหาของลิเวอร์พูลเห็นเลยว่าแบ็คสองข้างเจาะได้ง่ายมาก
เดี๋ยวนี้ อืมอืมอืม
ขนาดเขายังเห็นเราก็เห็น
อืม
ซึ่งตอนนี้มันเป็นปัญหาที่หลักๆเลยที่แบ็คสองข้าง ที่แบ็ค
อะไรก็ก็นั่งฟังปกติ คือนั่งฟังก็นั่งฟังก็ผิดแล้ว
คือ คือ คือจริงๆอ่ะ
นั่งเงียบๆก็ผิด
กล้องอ่ะจับหน้ามันไว้ก็ได้นะแล้วค่อยเป็นเสียงไอ้ต้องอย่างเดียวก็ได้ ให้มัน contrast กันไป
เออนั่นแหละคือแบ็คสองข้างเป็นปัญหาแล้วก็ตอนนี้กองหน้าผมรู้สึกว่าแม่งมีลูกรักเกิดขึ้นอย่างที่ผมบอกคือโอเคกักโปวันนัดเนี้ยมันมันดูมีใจสู้แหละแต่มันก็ยังไม่คมเหมือนเดิม
อืม อืม
ซาร่านี่ยิ่งหนักเลย
อืม
อีซักเนี่ยผมว่ามันยังแทนเอกิติเก้ไม่ได้ที่ฟอร์มกำลังดีแล้วเสือกไป drop เขาอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ากองหน้าผมอยากให้เปลี่ยนเปลี่ยนสักสักเซตหนึ่ง
อืม อืม อืม
อ่ะขวาเป็นเคียซ่าก็ได้
อืม
ซ้ายเป็นเอกิติเก้กองหน้าตัวเป้าเป็นอีซักอะไรอย่างเงี้ยลองดูเพราะว่าตอนเนี้ยคือแม่ง
อืม คือลองก่อนกล้าปรับก่อนใช่ไหมอ่ะดีไม่ดีว่ากันถูกไหม
อืม ใช่ คือมึงไปไปยัด
คือ
พูดไปสิ
ความความลอยหน้าลอยตาของมึงเนี่ยนะ คือกูจะไม่ไหวแล้วไง
ตั้งใจตั้งใจฟังอยู่
เออแล้วแม่งก็ตรงข้ามกูด้วย
คือมันมันก็เขานั่นแหละคือกองหน้ามันห่วยอ่ะคือถ้าฟอร์มตกขนาดเนี้ยเอ้ยพี่เอาอีกคนหนึ่งอันเนี้ย
<laughs> ก็พยายามฟังอยู่พยายามฟังแล้วก็จะคิดตามว่าจะได้มาโต้กันถูกไง
หน้าตา ผมมองหน้าพี่เมื่อกี้เหมือนรู้สึกเป็นแฟนแมนยูไปแล้วนะ ผมเกือบเตะพี่นะ
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอหน้ากูหน้ากูมันเหมือนเยาะเย้ยอย่างเงี้ยเหรอ
มันนั่งแล้วฟังแล้วเหมือน
แต่
อ่าอ่าอ่า
อมยิ้มอ่ะผมแค่รู้สึกว่าตอนนี้ปีกซ้ายปีกขวาเปลี่ยนอาจจะเป็นอิกิติเก้ทางซ้ายแล้วก็เป็นเคียซ่าทางขวาอะไรเงี้ย
อ่า อืม
อ๋อจากปีกซ้ายปีกขวาเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นน่องซ้ายน่องขวา
แล้วก็ ไอ้สัตว์มึงรีบเล่นเหลือเกิน สัตว์ตะกุตะกักก็ได้
ไอ้ไอ้ ตะกุกตะกักขึ้นมาเลย
ให้มันไม่เครียดให้มันไม่
พี่
อ๋อ
เครียด
ผมเตะเลยได้ป่ะ หน้าตาสำรับความสุขเหลือเกินนี้
คือเห็นด้วยที่อาร์เน สล็อตอาจจะต้องกล้าปรับกล้าเปลี่ยนบ้างนะคือตอนนี้เหมือนอาร์เน
อืม
สล็อตมันหลอนๆแล้วเหมือนของมันเยอะจัดแล้วก็ไม่รู้จะปรับยังไงแก้ยังไงเพราะว่าอาร์เน
อืม อืม
สล็อตตอนนี้กำลังสับสนคือด้วยความที่มันเมาหมัดอ่ะมันก็แพ้มาพยายามจะปรับโน่นปรับนี่แล้วมันก็ยังไม่เป็นผลสักที
อืม อืม อืม
ซาร่าเห็นด้วยที่อาจจะต้อง drop เพราะว่าคือซาร่าส่วนตัวมองว่านะตอนนี้ไม่ใช่คนที่แตะต้องไม่ได้แล้วอ่ะถ้าเป็นห้าปีที่แล้วเนี่ยเวลาฟอร์มมันตกเนี่ยกุนซือก็คงยังรู้สึกว่าเอ้ยเอ้ยเวลามีซาร่ามันก็ยังดีกว่าไม่มี
อืม ยังอุ่นใจอ่า
แต่ณตอนนี้มันไม่ใช่คนเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยมึงต้องกล้า
อืม
drop แล้ว
อืม
ก็นั่นแหละลิเวอร์พูลต้องต้องรีบกลับมาให้ได้อะถ้าดูจากตารางคะแนนยังไม่ถึงขั้นวิกฤตแต่ถ้า ดูจากฟอร์มเนี่ยโคตรวิกฤตบอกเลยเพราะวิธีการมันไม่ได้จริงๆเล่นเกม
อืม ไปโอเคเขาท้ายรายการเลย
ของของกูยังไม่พูดเลย ไม่ไม่ต้องพูดเลยเลย
<laughs>
เอาบอลชนะแล้วไปพูดอะไรอ่ะมันจะทับถมกันหรือเปล่าล่ะมันจะดูเป็นคนไม่มีน้ำใจ
เออ
เออ
นะ
นิดนึงนิดนึงได้ปะล่ะนิดนึง
น้ำใจนักกีฬา
พูดผมพูดแค่นิดเดียวพอดีกว่า
อ่ะโอเค
คือแฟนแมนยูไม่ได้คิดว่าแม่งจะถึงกับชนะ
อืม
อืมอืมอืม
เอาแต้มออกมาแต้มหนึ่งเสมอก็ถือว่าดีแล้วแต่จบมาเนี้ยคือแมนยูก็ถือว่าเฮ้ยแม่งในรอบเก้าปีอ่ะแม่งก็ดีใจนั่นแหละ
อืม อืม
เออ
ก็เลยเป็นสิ่งที่แบบแฟนแมนยูแบบเออแม่งก็ happy ที่ว่าเฮ้ยโหชนะได้
เออเราอันนี้เราเข้าใจนะเพราะเราเพราะเรา
อืม พี่
เพราะเพราะเราเห็นว่าอากัปกิริยาของ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงถอดถุงเท้าก่อน
ของนักเตะแมนยูจบเกมอ่ะคือเราเห็นได้เลยว่ามันแบบ โอ้โหมันมันมันปลดล็อกจริงๆอ่ะ
อืม
อืมปลดล็อกใช่
เพราะฉะนั้นแฟนบอลก็ต้อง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 เฮก็เป็นเรื่องปกติอันนี้ก็
อืม
ใช่
แฟนลิเวอร์พูลก็ต้องเข้าใจ
อ่ะนัดต่อไปครับเอาของเอาของผมก่อนแล้ว
เบรนท์ฟอร์ด
อ่า
กัน
อ่ะของมึงไบรตันใช่ไหม
เชิญเชิญเชิญ
อ่าเปิดบ้านเยือนเอ้ยไม่ใช่เปิดบ้านเยือน
เปิดบ้านเยือนอะไรวะ
เปิดบ้านเยือน
เปิดบ้านเจอไบรตัน
เออ
โมเมนตัมตอนเนี้ยแมนยูมันมาแล้วแหละ
อืม
มันควรจะต้องมาแล้วไง
มันควรจะมามาแล้วในบ้านควรจะไม่แพ้แล้ว
อืมอืม อืม
แต่ไบรตันก็เป็นทีมที่ที่เหมือนแพ้ทางกันอยู่นะ
อืม
แต่ที่แบบเคยเจอกันอาจจะแบบชนะยากอะไรอย่างเงี้ย
เวลเบกนี่มีเวลเบกนี่
เวลเบกและแล้วคนที่ชอบยิงก็คือเวลเบกด้วย
อืม
แต่ก็ตอนนี้คือมันมันช่วงเวลาของแมนยูแล้วความมั่นใจของนักเตะมันเริ่มมาแล้วก็ได้พักกันยาวๆ
อืม อืม
กลางสัปดาห์ไม่มีเตะผมว่าน่าจะได้ว่ะ
ก็คือต่อไปนี้แมนยูก็คือชนะแบบร้อยห้าสิบนัดรวดอะไรอย่างงี้ป่ะ
อันนี้รู้ถึงฤดูกาลไหนเนี่ย สามปีเหรอ
เอาเหรอก็เห็นมั่นใจก็ถามเฉยๆเออก็อยากรู้ไง
เออก็อยากให้ทีมแมนยูอ่ะเจอทีมที่แบบเก่งๆบ้างใช่เอออย่างแบบ
อืม
ก็เอาแล้วที่ผ่านมาไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่ก็ไม่เท่าไหร่นะ
ไม่ไม่
แชมป์โลกเชลซีเหรอก็ก็ชนะตบมาแล้วแชมป์ลีกเหรอพรีเมียร์ก็ตบมาแล้ว
ก็ตบมาแล้วอ่า
อืมเดี๋ยวมึงจะโดนกูตบด้วยเนี่ยเดี๋ยวมึงจะโดนกูตบด้วยเนี่ย
อ่ะก็เนี่ยเจอไบรตันก็
คิดว่ายังไงคิดว่าไง
คิดว่าเท่าไหร่
หนึ่งศูนย์อ่ะ
ความมั่นใจตอนนี้คิดว่าลิเวอร์พูลไอ้คิดว่าแมนยูจะกลับไปแบบวนลูปเหมือนเดิมไหมคือแบบโอ้โหเจอทีมใหญ่มึงเล่นดีสุดท้ายกลับมาเจอทีมเล็กกว่าแพ้อีกแล้วอะไรเงี้ย
ตอนนี้ชนะสามนัดรวดมาแล้วผมคิดว่าอันเนี้ยน่าจะเก็บได้ส่วนอีกนัดหนึ่งสเปอร์เดี๋ยวเราต้องมาดูฟอร์มก่อนว่า
อืม
อืม
จะเป็นยังไง
อ่ะ
ลิเวอร์พูลเจอใครครับ
ลิเวอร์พูลไปเยือนเบรนท์ฟอร์ด
ไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดผมว่าหนักเพราะว่ามันก็
หนักนะ
หมายถึงเบรนท์ฟอร์ดหนัก
เป็นเหมือน กูเนี่ยหนักเลยเฮีย <laughs> กูเอาอะไรไม่ได้เหมือนกันเพราะตอนนี้แม่งเป็นการแพ้แบบถ้าเอาเฉพาะในลีกนะก็สามนัดติดแล้วถ้าถ้าแพ้อีกเนี่ยบอกเลยว่าโบกมือลาแชมป์ลีกเลยนะ
เออ
ก็คือเลิกเชียร์เลยลิเวอร์พูล
อืมอืมอืม
ไม่ใช่ <laughs> แบบว่าหมดหมดโอกาสลุ้นแชมป์
อ๋อ หมด เฮ้ย
เออเออเออ
คิดว่า
มันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
คือถ้าว่าถ้าถ้าวัดเป็นบัญญัติไตรยางศ์อ่ะการแพ้เกินสามนัดสี่นัดเนี่ยมันมันลุ้นแชมป์ยากแล้ว
อย่างที่พี่แจ็คบอกกันแหละอืม อืม ผมว่าการเจอเบรนท์ฟอร์ดนี่แม่งเอาง่ายๆถ้าผมถ้าผมมองตอนนี้เลยนะขอเสมอ ฟอร์มตอนนี้เลยคือแบบว่า
อืม
ไม่แพ้ไว้ก่อนนะ
ไม่แพ้ดีกว่าเออนั่นแหละ
เออ
อ่ะ
ผมว่าหนึ่งหนึ่งอะ
อ่าอ่าอ่า
พี่แจ็คว่าไง
คือถ้าลิเวอร์พูลไม่ได้แพ้ติดติดกันมาก็ก็จะคิดว่ามันชนะเพราะจริงลิเวอร์พูลก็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 เหนือกว่าเบรนท์ฟอร์ดแหละก็พูดกันตามตรงเพียงแต่ว่าพอมันมีเรื่องของผลการแข่งขันมาเกี่ยวข้องอ่ะมันอาจจะมันอาจจะมีผลต่อความมั่นใจ
อืม อืม อืม
แต่พยายามตัดเรื่องของผลการแข่งขันก่อนหน้านี้ออกไปก่อน แล้วพยายามมองจากตัวผู้เล่น
อืม
มองจากความเป็นจริงที่ลิเวอร์พูลมันถ้าเล่นได้ตามมาตรฐานมันต้องชนะให้ได้ ผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะไม่ไม่พลาดอีกจะเก็บชัยชนะได้
อืม
แต่อาจจะแบบไม่ใช่ชัยชนะที่สวยงามหรอกนะ แต่แบบหืดขึ้นคอเบียดได้อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายจะ
อืม
อืม
เก็บชัยชนะได้
แล้วยังคิดเหมือนต้องไหมว่าถ้าแบบซาร่าลงกักโปลงมันจะแบบรู้สึกไม่ไม่
เอ่อณตอนที่ถ่ายเนี่ยเกมกลางสัปดาห์ยังไม่เตะ ผมอะคิดว่าซาร่าจะถูก drop ในเกมกลางสัปดาห์ก่อน
อืม
แล้วในพรีเมียร์ลีกอะผมเชื่อว่าซาร่ายังได้ลงอยู่
อ๋อ
เพียงแต่ว่าจะ
อืม
อ๋อ
เป็นการลงแบบที่สามารถถูกเปลี่ยนตัวออกได้ถ้ามึงยัง
อืม
อืม
ไม่ดีอยู่
เปลี่ยนตำแหน่งบ้างในแดนหน้า
อืมอืมอืม
เอาคนที่แม่งฟอร์มดีจริงๆอ่ะ ที่แม่งมีส่วนกับเกมเยอะมากๆ อย่างเคียซ่า อย่างเอกิติเก้ อย่างเงี้ย มันควรได้ลงได้แล้ว
อืม
อืมอืมอืม
อืม และหน้าเป้าเนี่ยผมไม่รู้ว่า อ่า จะเป็นกักโป
ไก่ จ๋
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นคนละ
ไม่
า
เป้าปะโท
ใช่คนละเป้าคนละเป้า
บ้าบอเบียร์ก็มาโทเอ้ยนึกอยู่แล้วเจียวซื้อหวยกูก็ไม่ถูก เออ
วันนี้ผมสมองไม่ทันแม่งเลย
อ่าเหรอมึงเบลอร์หมดแล้วไงกูก็ไม่ทันหรอกแล้วกูก็ไม่อยากรับอะไรมันด้วย
อ้าว พี่แจ็คว่าสกอร์เท่าไหร่ครับ
สองหนึ่ง
อ่าสองหนึ่ง
อืม
สองหนึ่งชนะได้อ่ะผมว่าชนะ
ชนะแบบเสียประตู
อ่ะ
เออชนะแบบเสียประตูเหมือนเดิม
ด้วย อ่าเกมอะไรวันนี้
เดี๋ยวจะพูดชื่อชื่อต้นนักฟุตบอลไป
อืม
แล้วให้แย่งกันตอบนามสกุลมา
อย่างเช่น
อืมอเล็กซานเดอร์อะไรอย่างเงี้ย
อย่างเช่น อ่า
อ่
ป่ะตอบ
เดวิด
า
อืม
อ่า
แล้วก็ตกลงกฎกติกายังไงอ่ะคุยอีกรอบหนึ่งอ่ะ
อ่ะเอากฎกติกาก่อน เอากฎกติกาก่อน
เสมอถ้าเสมอยังไง
กูว่าอันนี้มันไม่มีเสมอหรอกเพราะมันมันเป็นก่อนหลังแล้วอันนี้มันไม่มีเสมอหรอกมั้ง
มี มี
เหรอ
มีมันมีอยู่แล้ว เดี๋ยวพวกมึงสองคนเนี่ยแหละ พวกมึงสองคนเนี่ยแหละ
<laughs>
เราจะเอาแบบฉีกจากรายการอื่นก็ต้องเป็นแบบนี้
อืมเอาเล่นเลยดีกว่า
อันนี้ถือว่าเป็นกติกาของรายการนี้เลย
เออ ถูก
เอาบทลงโทษคืออะไรก่อน
ชกหน้า
ก็คือไม่ไม่กลัว
กูพูดเล่นนะกูพูดเล่นนะไอ้สัตว์เดี๋ยวกูโดนไอ้เหี้ยกระหน่ำกูใหญ่เลยทีนี้
อันนี้อันนี้แบบตีตีแขนอย่างเงี้ยตีแขนอ่าตีแขนเป็นเป็นเอา
อ่าโอเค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 
slipper ตี
โอ้โหไอ้สัตว์โอ้โห
เจ็บอยู่นะ
เจ็บอยู่ไหม
เจ็บอยู่นะ
อ่าอ่า
ไอ้เหี้ยตีเบาๆนะ
ห้าที
ก็คือไม่กลัวตัวเองโดนบ้างเลยว่างั้นเถอะ
ก็กลัวแหละก็พูดกันระหว่างพูดก็คิดอยู่
ห้า
เอามาได้หมด
ห้าทีเหรอ
สามทีสามที
อืม
สามสามแล้วกัน
อ่า
เอา
สาม
สามทีสามทีสามที
มาสามทีมา
คนละสาม
อืมคนละสาม
เผื่อ
นั่นนั่นคือหกนะ
คือคือ
อันนั้นคือหกนะ
ก็นั่นไงก็
งั้นสองทีสองที
ก็เลย
อ่าสองทีมามา
แต่คนแต่คนนี้ต้องมาลุมไงสมมติ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะสองคนมารุม
ไม่ใช่หมายถึงว่า
คือกะว่าเอากูแล้วเหรอ
เซตภาพไงเซต
คือมึงกะว่าเอากูแล้วเหรอ
มึงก็อย่าไป
ก็
มึงอย่าไปหลุดดิ
ไม่ใช่เมื่อกี้พี่แจ็คพูดถึงคนเดียวอะไรอย่างนี้ไงก็เลยเอ้ยลองนึกว่าถ้ามันเป็นสองคนมันจะเยอะไง
เออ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  ก็เหลือคนละทีไงคนละที
อ่าคนละที
สุดท้ายอ่ะโดนโดนสองสองครั้งอ่ะไม่รู้ใครจะตีไม่รู้แต่โดนสองครั้งอ่ะ
อืม เออ
อ่าโดนสองครั้ง
อ่ะมา
เออโอเคโอเคโอเค
มามามา
ข้อหนึ่งจอร์แดน
เฮนเดอร์สัน
เฮนเดอร์สัน
ไม่ตอบ
นี่
โอ้ย
แจ็คได้
นี่นี่นี่
ไม่ตอบ
เฮ้ย
ไม่ตอบ
เฮ้ยอันนี้อันนี้ไม่ตั้งใจเล่นเกมนะ
อันนี้คนดูเห็นนะคนดูเห็นนะ
เอ้า เอ้า
อันนี้คือแบบไม่ตั้งใจเล่นเกมนะ
ผมนึกไม่ออกไงผมนึกไม่ออกไง
อ่ะเสมอกันมันก็โดนอยู่ดีนะถ้ากูเสมอกันอ่ะ
เออ
ไม่ก็พี่แจ็คได้ไงเมื่อกี้คะแนนได้ไง
เออ ก็ก็หมายถึงเสมอกันเอา
อ้าวกูโดนนี่หว่า
เออก็ใช่ไงเออ
อ้าวไอ้เหี้ยเหี้ยแล้วไง
เออ
อ้าวไอ้สัตว์
เออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมตามไป
โอ้โห โอเคโอเค
เอาไปเลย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 
โอเค
ก็มันมันเตรียมกันไม่ได้หรอกตอนเนี้ย
เออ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 
ข้อสอง บรูโน่
เฟอร์นันเดส
เฟรนเดส
เฟอร์นันเดส
อืม
อ่าได้หนึ่งคะแนน
ระแวงแล้วระแวงแล้วต้องเอาแล้วทีนี้ ต้องเอาแล้ว
ข้อสามหลุย
โซเลส
ดีอาร์
ดิอาร์
อ่
นี่
อ่า
าพี่แจ็คสองคะแนน
นี่ นี่
ข้อสี่แฮร์รี่
แม็กไว
แม็กไว
แบ็คไว
ทำไมพอเป็นแมนยูแล้วกูนึกไม่ออกวะ
เฮ้ย
ข้อห้าเจ้า
เปโดนี่
อืม
นี่ไปทีมอื่นเลย
เจ้าไม่ได้เลยวะ
ข้อหกแอนดี้
แคโร
โรเบร์ตสัน
แคโร
ดูก่อน
ข้อเจ็ดดิโอโก้
โจต้า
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 ไอ้สัตว์เอ้ยใบแดกแล้วกู
ตอนนี้คะแนนเท่าไหร่แล้วเฮ้ย
เฮ้ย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 ไม่ใช่
ไม่ใช่เฮ้ยเฮ้ยคะแนนเท่ากันเว้ยอะไรอย่างงี้ไง
ถ้าถ้างั้นคะแนนต้องบอกไม่ได้แล้วไอ้สัตว์ต้องต้องต้องปิดคะแนนไม่งั้นเดี๋ยวแม่งแบบ
ไม่จริงๆ
ไม่แต่
control ได้
รู้อยู่แล้วรู้อยู่
ผมรู้อยู่แล้วไง
อะไร
แล้ว
อืม
ข้อแปด
พอแปดแล้วนะ
เปาโล
บอดี้นี่
ข้อเก้าแดนนี่
โรเบิร์ตไม่ใช่เวเบก
เวลเวต อ่านี่เห็นไหมมืออาชีพไหมเห็นไหมนี่
เออมืออาชีพ
ทางทางที่เสี่ยงเสี่ยงโดนนะ
เออ
นี่รู้ตัวแล้วนะว่าเสี่ยงโดนแล้วตอนนี้รู้ตัวแล้วนะ
ข้อสิบครับโรเบโต
คาร์ลอส
มาร์ติเนสกูมาร์ติเนสกูกุนซือ มึงคาร์ล
คาร์
เออ
อสไง
ลอส
คาร์ลอสคาร์ลอสได้
เอ้ยอันนี้อันนี้
อ่า
อันนี้แฝนะอันนี้แฝนะ
เป็นเกมนะอันนี้แฟร์นะ
ก็แฟร์ไง
นี่กูนี่กูจริงจังเลยนะนี่กูเล่นจริงจังนะเออ
ถือถือถือว่าแฟร์นะอันนี้
ก็แฟร์ไง
นี่
นี่เส้นเลือดกูขึ้นคอเลยเมื่อกี้คาร์ลอสอย่างนี้
เออ เออ
เออ
เลยนะ
นี่เหงื่อแตกเลยเหงื่อแตกแบบเอาจริงเอาจังเลย
อ่ะชนะ มาเสมอกันสองคนหาชนะคนเดียว
ไม่มีกติกานี้ไม่
หาชนะคนเดียว
ไม่ได้พูดไว้ดิ
เออ
ไม่ได้พูดไว้ดิ
เสมอเสมอแหน เนี่ยเราจะมากับกอกกิ้งกอกกระด้องตอแหลอะไร มา ยื่นมายื่นมาเอามามา
เออเอามาถอดมาถอดมา
อ่ะของมึงไม่มีเหรอ
อ๋อมีมีมี มา
แยกกันก่อนดิ
แย่ดิ
แยกกันก่อนดิ
โอ้
โอ้โห
เอาพี่พี่แจ๊คเอาคนละนะอ่า
เออเออมึงสนิทกันจริงป่ะถามจริงมึงรักกันจริงป่ะ
เฮ้ยบอลก็
ยื่นอย่างนี้เลยยื่นอย่างสองมือจะคนละที
เออ
อืม
เออจบ เอาพร้อมพร้อมกันไหม
อ่าได้ได้
อันนี้อันนี้บอกก่อนเราไม่ได้แบบเราเล่นจริงๆนะจริงจังนะเราตอบกันจริงจังนะ
จริงจังนะจริงจังนะเออเออ เฮ้ยกำหมัดนี่คืออะไรจะต่อยเหรอหรือว่าหรือว่าไงหรือแค่เก่งเฉย
จะต่อยหรืออะไร
เก่งเฉยๆเก่งเฉยๆ
หรือไง
ไอ้สตีตี slipper ไม่ใช่บริจาคเลือดที่
โอ้
คือ
โห
เก่งเฉย
เลือดมันจะออกมาอ่ะหนึ่งสองสาม
เออ อันนี้อันนี้เกมเป็นเกมนะนี่กูจริงจังเลยนะสอง
อันนี้เป็นเกมนะ
อืม
คนอ่ะคนดูดูออกนะ
เป็นเกมนะ
เรา set set กติกากันเลย เซตกติกากันเลย
ไว้ไปคุย อี
ไม่เอาไม่เอา
เออ
พีหน้าเออ
ไม่เอา
มึงจริงจังเหรอเนี่ย
เนี่ย
ไม่งั้นพวกมึงสองคนเนี่ยบอกเลย
พี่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 
นะ ไม่นับแล้วไอ้เหี้ยไม่นับแล้วไอ้เหี้ย
ไม่เคารพแล้วเหรอ
ไม่เอาแล้วไอ้เหี้ย ชนะคือชนะ
ก็อันนั้นก็แน่นอน
ก็
อ่า
อยู่แล้ว
ก็นี่ไงก็นี่ไงชนะ
ไม่ไม่อันนี้โอเคไง
อ่ะโอเคใช่ไหมล่ะ
ใช่
มันโอเคไงก็โอเคแล้ว
เออ ก็เนี่ยอย่างนี้ก็ถูกไง
มึงต้องฟังกูก่อนดิชนะก็คือชนะเลย
อ่ะอ่ะ ชนะคือชนะเลย
ไม่ถูกครับไม่มีการถูกลงโทษ
อ่า
อ่า
ไม่ว่าจะชนะคนเดียวหรือชนะสองคนพร้อมกันก็คือชนะถูกไหมคือ
อ่า
อ่า
จะบอกอย่างนี้ถูกไหม
อันนี้
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาไปเข้าที่ประชุม
เออ
อ่ามา
ฮะเราเรามีที่ประชุมด้วยเหรอ
ไม่ ไม่มีไม่มี
ปิดรายการนะให้มึงปิดรายการนะ
เออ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 
อยากฝากผู้ชมนะครับว่าเรื่องการทำงานเราต้องมีครับเฮ้ยเดี๋ยวนี้จะปิดรายการ
โอ้ย มึงซีเรียสแล้วมึงซีเรียสเกินไปละ
เออ
รายการเด็กเล้าของเราก็หมดแต่เพียงเท่านี้ทั้งซีซั่นเราจะไม่มีแล้วฮะ
มีมีมีเนี่ยเดี๋ยวลูกค้าเข้าเลยอ่ะ
ฮะมีเหรอ
อี พี หน้า
ลูกค้าเข้าเลยเหรอขอบคุณลูกค้าล่วงหน้านะครับก็รายการเด็กเล้าวันนี้จบแต่เพียงเท่านี้
อ่า อืม
สปอนเซอร์เจ้าไหนอยากมาวางวางก็ได้เดี๋ยวเราจะเอามีชงมีชั้นมาให้นะครับ
อ่
อืม
พร้อมกับพวกเราเนี่ยหยิบจับสินค้าได้ปกติ
า ได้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 
แต่ว่าเราผมจะไม่ทำงานกับคนเหี้ยอีกแล้ว
มึงแพ้ทั้งทีมลิเวอร์พูลทั้งตัวมึงเองเลย
อ้าวไอสัตว์เอ้ยเกี่ยวอะไรอะ อะไรวะ
เจอกันเด็กเล้า อี พี หน้าครับ
ขอบคุณครับ
ไอเบียร์เอาพูดตรงๆผมพูดตรงนี้เลยนะ
อืม
อืม
ถ้า
ถ้าแพ้อีก
แบ็คเบนฟอร์ดแพ้อีกกูขอเลิกนะกูจริงๆกูกูท้อกูไม่ไหวจริงกูขอเลิกแล้วว่า
อืม
ไม่เอาเราเราอย่าเอาเอ่อความคิดเรา
เราค่อยไปคิดกันใหม่ว่าไปทำอย่างอื่นดีกว่า
เราเราอย่าเอาความคิดเราเราเอาความคิดคนดูดีกว่า
มึงเชื่อไหมเห็นทางเดียวกับกู
เหรอ
เออ เพราะมันออนเพจกู
แต่มีคอมเมนต์อยู่
เหรอ
ทำต่อฮาดี
กูว่าแฟนแมนยู กูว่าไอ้นี่แฟนแมนยูเหรอ กูว่าแฟนแมนยูเหรอโอ้โห คนบ้าอะไรมาอยู่แป๊บเดียวเฮียแม่งดำดิ่งลงเหวเลย
อ่ะเกมมาเล่นเกมกัน
เหี้ย
คัดก่อนมา เอาต่อได้เลยมามา